ครับมื้อนี้ก็สิพามา เฮ็ดเมนูนะครับครัวธวัชชัย ณ หนองแวงก็สิพามาเฮ็ดเมนู ผัดหมูผัดหมู ผัดหมูครับผัดเผ็ดหมูก็คือเครื่องแกงปักษ์ใต้ผัดเผ็ดหมูเครื่องแกงปักษ์ใต้นะครับ คือผัดหมูผัดผัดเครื่องผัดพริกแกงนั่นแหละนะครับ การผัดเผ็ดหมูเราต้องเลือกวัตถุดิบให้มัน ให้มันอ่าได้รสชาติที่ balance หรือว่ากลมกล่อมกันนะครับ มันถึงจะได้รสชาติที่อร่อย อย่างเช่นพวกน้ำมันนะครับน้ำมันน้ำมันน้ำมันที่เรามาผัดน้ำมาผัดนี่ เราก็สิบ่ได้ใส่น้ำมันพืชนะครับนะครับ เราอยากได้กลิ่นสาบของอ่าความเป็นหมูหรือว่าเนื้อหมูแท้ๆเราต้องใส่น้ำมันหมูครับนี่ก็คือเป็นน้ำมันหมูที่เราเจียวจากหนังมันมาเรียบร้อยครับ นำมาผัดเผ็ดหมูครับมันจะได้กลิ่น กลิ่นหอมของอ่าสัตว์ ของสัตว์สัตว์นั้นนะครับ เอาไปเลยเราจะพามาเฮ็ดเลยครับผม ขั้นแรกเราก็นำ นำพริกแกงก่อน เอาพริกแกงมาใส่ก่อนนี่ครับ ครับเป็นพริกแกงที่เขาซื้อมาหาหาซื้อมาได้จากตามตลาดนะครับ นะครับ นี่พริกแกงนี่ครับพริกแกงนี่ครับพริกแกงนี่ พริกแกงนี่พริกแกงพัทลุงครับผมพริกแกงพริกแกงพัทลุงเอาโฟกัสกันพริกแกงพัทลุงครับ มันจะแตกต่างกับพริกแกงทางบ้านเฮาเด้อพี่น้องมันจะบ่คือกัน นี่มันจะรสชาติมันจะเข้มข้นกว่าเอา ก็เติมพริกแกงลงไป ปึ้ง อ่าเติมพริกแกงลงไป ก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อน อืม เออเห็นป่ะครับ แกงก็จะได้หอม เติมพริกแกงลงไปเรียบร้อย น้ำมันอย่าลืมครับน้ำมันเขาจะไปใส่น้ำมันพืชบ่ได้เป็นเด็ดขาดครับเราต้องใส่เป็นน้ำมันหมูที่เจียวออกจากหนังหมูนะครับ จังจังหมูเขาก็ต้องใส่หมูที่มันอ่าอายุ บ่มากนะครับจะกินหมูอายุบ่มากจะเป็นหมูน้อยนะครับ หนังมันจะได้กรุบกรับครับเนื้อมันก็จะได้โอเคครับ มานี้เราเติมหมูลงไปครับนี่หมูที่ผมเตรียมไว้แล้ว หมูลงไป อืม อ่าเติมหมูลงไป เอาผัดคลุกเข้ามันเข้ากัน เอา เข้ามันเข้ากัน อืม ตอนต่อไปเราก็เติมน้ำลงไปเลยครับอันนี้นะ เติมน้ำลงไปเพราะหมูมันหอมกลิ่นหอมของพริกแกงนะเขาเติมน้ำไป อืม แซ่บอ่ะทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็เติม ไอ้นี่ลงไปครับแข้งลงไป ที่ขาดสำคัญบ่ได้ก็คือต้องเป็นกะปิครับ นี่ครับกะปิแกงนะครับมันจะบ่คือกะปิ มาตำน้ำพริกนะครับอันนี้กะปิแกงครับ เขาเรียกว่าเคยเคย เขาจะทำจากกุ้งเล็กกุ้งฝอยที่ตามทะเลครับ ต้องใส่กะปินี่ลงไปครับปึ๊บ เออมันจะเกิดความเข้มข้น ครับพริกแกงลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน สุดยอดเลยครับผม ทีนี้ก็ใส่ใบมะกรูด เอาใบมะกรูดมาใส่ คั่วแบบง่ายๆนะครับคั่วนี่จะไปด่ามากันนะครับว่า กินง่ายๆครับผม ใบมะกรูดครับผมใส่ลงไปครับ บ่ได้บิดเลยโทษทีครับผม บ่ได้บิดบ่ได้หยังเลยใส่ไปแบบนี้เลยครับผม อืม ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วทีนี้ก็ ใส่พวก เครื่องปรุงนี่ครับพวกเครื่องปรุง เดี๋ยวมาจากโรงเลี้ยง เรื่อยๆให้น้ำมันแห้งก่อน แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อย ครับ ฝากติดตามเลยนะครับเออช่องธวัชชัย ณ หนองแวงครับช่องเล็กๆน้อยๆครับ ช่องน้อยๆฝากไว้ในอ้อมอกใจพี่น้องทุกคนตามจริงมันก็สิใส่พริกไทยพร้อมครับพริกไทยเขียวพร้อมแต่เฮาก็บ่มีเนาะ มันจำเป็นนะครับเอออยู่จั่งซี้มันก็ต้องกินจั่งซี้แหละครับ เฮ็ดได้ได้ นะครับ อยากมาถ่ายมาเห็นผู้ใดผัดเผ็ดก็คือผัดเผ็ดบ่คือผัดเผ็ดบ้านเฮาบ่คือผัดเผ็ดทางภาคกลางเขาจะเป็นเครื่องแกงชนิดนึงแต่ทางใต้เขาจะเป็นเครื่องแกงอีกชนิดนึงครับนี่เครื่องแกงทางใต้ครับเครื่องแกงอ่ะ เครื่องแกงพัทลุงถ้าอยากให้อร่อยที่สุดก็เป็นเครื่องแกงพัทลุงครับมันจะเข้มข้นและเด็ดมากเลยครับผม การเลือกวัตถุดิบอย่างหมูก็ต้องเป็นหมูที่ว่า หมูอายุอ่อนๆอายุบ่แก่มากครับเวลาเอามากินมาเคี่ยวมันจะบ่เหนียวมันจะนุ่มครับผม นะฮะ ก็ ต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ ขาดบ่ได้เลยก็คือ เอาอันนี้คือน่าเกลียดเอาก่อน สุดท้ายแล้วครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ใบลาจิตครับผมต้องใส่ใบลาจิตเข้าไปพร้อม ใบลาจิตอยู่อ๋อใบลาจิตอยู่นี่ <coughs> เราก็ใส่ใบลาจิตเข้าไป นี่ครับใบลาจิตก็จะเป็นใบแบบนี้ครับผม เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยใบล่าครับถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกพระอีตูคุ้ยแต่แถวนี้เขาจะเรียกใบล่าครับผมใส่ใบล่าไปเพื่อเพิ่มความหอมเพิ่มความอร่อย โอ้เนี่ยถ่ายเองเฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ย ลำบากอยู่จังหน่อย นี่ครับ ใส่ลงไปใบลาจิต นี่เงินผู้ติดตามครบหนึ่งพันผมสิซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ดอกกับขาตั้งกล้องดีๆอยู่ มันครบก่อน ฝากติดตามกันเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ใส่ใบลาจิตลงไปหลายๆ หลายๆให้มันแซ่บ มันนัว ครับผม มันก็จะซิมอยู่ ครับผม นะครับ การเลือกวัตถุดิบคือสำคัญมากครับอาหารบ่ว่าจะเป็นอาหารอิหยัง การเลือกวัตถุดิบมาใส่สำคัญมากครับ เอา เอาบาดนี้ก็เหนียวแล้ว เข้ามาซิมมึง ได้ไป อืม แซ่บบ่แซ่บก็ต้องปรุงครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับช่องธวัชชัย ณ หนองแวงเด้อสวัสดีครับ